สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชม ช่อง Director Silapachai มาโดยตลอดครับ ในวันนี้ รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังเนี่ย เมื่อวานหลังจากคณะรัฐมนตรีและสบคเนี่ยได้ร่วมกันพิจารณา ในส่วนของการคลายล็อกและก็ประกาศยกเลิกเคอร์ฟิว ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ มันก็เลยทำให้ มีความคิดต่างๆ ที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศของเราเนี่ย ให้มันกลับขึ้นมา อย่างน้อยเนี่ยให้ มีการ เคลื่อนไหวให้มีการจับจ่ายใช้สอย เพื่อว่าเศรษฐกิจของเราก็จะได้ ก้าวไปข้างหน้าบ้าง หลังจากที่หยุดนิ่งมานานแล้วก็มีแนวความคิด ในเรื่องของการที่จะ แจกเงินเพื่อ ใช้สำหรับการท่องเที่ยว ยังสถานที่ต่างๆซึ่งเราฟังแล้วเนี่ยก็โอเค นะถ้าได้เงินมาท่องเที่ยวบ้างเนี่ยก็ดีกว่าที่จะไม่ได้ แม้ว่าจะได้ สองพัน สามพัน เนี่ยก็โอเคก็ ก็คงจะยินดีที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้เห็นความสำคัญและอย่างน้อยก็เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวไปในตัวดังนั้นในแนวความคิดนี้เนี่ย ทางท่านพิพัฒน์รัชกิจประการ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยท่านก็ได้นำเสนอแนวความคิด Travel Bubble เอาอีกแล้วครับมีคำศัพท์ใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคำที่จะให้พวกเราได้เรียนรู้ร่วมกันกับผม พอได้ฟังคำแถลงการของ เอ่อทางโฆษกของรัฐบาลเมื่อวานแล้วเนี่ยก็ เอ๊ะมันคืออะไรกันแน่สำหรับ Travel Bubble เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังครับ แนวความคิด ของการ Travel Bubble เนี่ย หลังจากที่สบคได้เห็นชอบในหลักการของการเปิดประเทศเพื่อการท่องเที่ยวอย่างจำกัด เมื่อวานนี้ครับวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย แนวความคิด Travel Bubble เนี่ยกำลังได้รับความสนใจจากนักเดินทางชาวไทย เมื่อรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเปิดเผยว่า มีแผนการที่จะเปิดระเบียงท่องเที่ยวหรือ Travel Bubble ผ่านข้อตกลงทวิภาคีกับประเทศอื่นๆตามรอยของออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ จีน และบางประเทศในยุโรปซึ่งตอนนี้เนี่ย เขาก็ได้จับคู่กันแล้วนะนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพั พันสิบเก้า หรือสบคที่มีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน โดยที่ประชุมเห็นชอบในหลักการในการเปิดประเทศเพื่อท่องเที่ยวท่านนายกรัฐมนตรีได้เห็นชอบในหลักการแล้ว แต่รายละเอียดเนี่ยต้องมีคณะกรรมการชุดย่อยทำออกมา เพื่อให้มั่นใจว่าประชาชนทั่วไปจะต้องเข้าใจและได้รับประโยชน์จากการท่องเที่ยวที่เชิงจำกัดตรงนี้ด้วย เรามาดูกันดีกว่าครับว่าคำว่า Travel Bubble เนี่ยคืออะไร Travel Bubble เนี่ยคือการเปิดท่องเที่ยวแบบจับคู่เดินทางเฉพาะประเทศ ที่ควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเทศออสเตรเลียเนี่ยทำข้อตกลงจับคู่เดินทางกับประเทศนิวซีแลนด์ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันเนี่ยทั้งสองประเทศนี้ภาวะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยมันลดลงลดลงจนถึงระดับที่สามารถควบคุมได้ จึงเห็นว่าสมควรที่จะเปิดการท่องเที่ยวร่วมกัน หลังจากที่ระงับการท่องเที่ยวมาเป็นระยะเวลาหลายเดือนแล้ว ประชาชนทั้งสองประเทศนี้เนี่ยครับก็สามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้โดยไม่ต้องกักตัว สิบสี่ วัน หรืออาจจะมีเงื่อนไขอื่นก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลง เช่น ต้องมีใบรับรองแพทย์ผลการตรวจโควิด สิบเก้า เป็นลบมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ในสนามบินปลายทาง ส่วนประเทศหรือพื้นที่อื่นที่ไม่ได้ทำข้อตกลงด้วย ก็ยังห้ามเดินทางเข้าประเทศออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ตามเดิม หรือจนกว่าจะมีการประกาศข้อตกลงอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาอีก นี่เป็นตัวอย่างของประเทศแรกๆ ที่ทำ Travel Bubble นะครับ แผนนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งประเทศที่จับคู่เดินทางกันในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเศรษฐกิจการค้า รวมถึงด้านการขนส่ง อย่างน้อยก็ช่วยฟื้นฟูการท่องเที่ยวของท้องถิ่นได้บ้างนะครับ ในขณะที่นักท่องเที่ยวต่างชาติอื่นๆ ก็ยังไม่กล้าที่จะเดินทางไปในต่างแดนในช่วงที่ไวรัสกำลังระบาดอยู่ อย่างไรก็ตามนะครับ Travel Bubble เนี่ยไม่ใช่คำศัพท์ใหม่ในกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยว แต่เขารู้จักคำว่าระเบียงท่องเที่ยวมาก่อน บางคนอาจจะได้ยินคำว่า Green Zones Air Bridge หรือ Green Lane และล่าสุดก็คือคำว่า Fast Lane หรือช่องทางด่วน ที่ใช้กันระหว่างสิงคโปร์กับพลเมืองของประเทศจีน ซึ่งแต่ละประเทศก็พยายามที่จะหาช่องทางหาวิธีการที่จะให้มีการท่องเที่ยวร่วมกันให้ได้ ในภาวะที่วิกฤตกำลังผ่อนคลายลงไปเรื่อยๆ แต่เมื่อวันจันทร์ที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมานะพลเมืองจากประเทศสิงคโปร์และเทศบาลนครและมณฑลหกแห่งของจีน ซึ่งได้แก่มหานครเซี่ยงไฮ้ มหานครเทียนจิน มหานครฉงชิ่ง และมณฑลกวางตุ้ง มณฑลเจียงชู และมณฑลเจ้อเจียงเนี่ยก็สามารถเดินทางไปทำธุรกิจที่จำเป็น หรือเดินทางไปราชการได้ โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการกักตัว สิบสี่ วัน ส่วนนักท่องเที่ยวทั่วไปก็ยังคงห้ามเดินทาง ในส่วนของ Travel Bubble ของไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนี่ย นายแพทย์ทวีสินเนี่ยท่านได้กล่าวถึงแผนนี้ ไว้ว่าหลักการก็คือทำข้อตกลงเปิดประเทศกับประเทศในภูมิภาค ที่มียอดติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยค่อนข้างต่ำในขณะนี้ ซึ่งถ้าเราดูข้อมูลแล้วก็มีอยู่หลายประเทศด้วยกัน เช่นประเทศเวียดนาม ประเทศบรูไน ประเทศพม่าหรือเมียนมาหรือกัมพูชา ประเทศเหล่านี้เนี่ยมียอดของการติดเชื้อโควิดเนี่ยลดลง ซึ่งโดยข้อมูลเนี่ย ประเทศที่มีการติดเชื้อค่อนข้างต่ำเนี่ยสบคเนี่ยระบุว่า คือกลุ่มประเทศในดินแดนเป้าหมาย รวมไปถึงประเทศจีน คือฮ่องกงและมาเก๊าด้วย มีไต้หวัน เวียดนาม เกาหลีใต้ ลาว เมียนมา ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์เป็นต้น ซึ่งนอกจากนี้นะครับยังมีเดนมาร์กและนอร์เวย์ รวมถึงออสเตรเลียที่ทำข้อตกลงกับลิกเตนสไตน์ สวิตเซอร์แลนด์ และเยอรมนีในการทำระเบียงการท่องเที่ยว ซึ่งมีการกำหนดเริ่มขึ้นในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ ช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ก็มีรายงานว่านิวซีแลนด์และออสเตรเลียก็กำลังพิจารณามาตรการนี้ร่วมกันอยู่ด้วย และอาจทดลองใช้ภายในเดือนกันยายนปีนี้ เพอร์บร็อก นักวิจัยด้านการเคลื่อนย้ายทางสังคมจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด แสดงความคิดเห็นว่าวิธีการดังกล่าวเนี่ยอาจจะใช้ได้ผลก็ต่อเมื่อมีความร่วมมือกันระหว่างประเทศใกล้เคียง ที่มีจำนวนการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยใกล้เคียงกัน และมีวิธีการรับมือสถานการณ์โรคระบาดไปในทิศทางเดียวกันด้วย วิธีการนี้เนี่ยจะช่วยให้ประชาชนในประเทศเนี่ยรู้สึกมีอิสรภาพในการเดินทางในระดับหนึ่ง และป้องกันไม่ให้จำนวนผู้ป่วยเนี่ยสูงขึ้นไปกว่าเดิม จากนักท่องเที่ยวจากนอกประเทศที่เดินทางเข้ามายังในประเทศ และอาจนำเชื้อเข้ามาด้วย ทั้งหมดนี้เนี่ย ก็เป็นแผนของทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ย ซึ่งมีความคิดว่า ถ้าหากว่า มีการท่องเที่ยวเกิดขึ้น แม้จะเป็นการจับคู่กับประเทศ ซึ่งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาจจะเป็นประเทศออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ หรือเป็นประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรป อาจจะรวมถึงประเทศจีน ซึ่งมีกำลังในการท่องเที่ยวค่อนข้างสูง Travel Bubble เนี่ยก็จะเป็นทางเลือกหนึ่ง และก็จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ในการที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นในประเทศของเราในโอกาสต่อไป แต่สิ่งที่พวกเรากังวลใจกันมากที่สุดก็คือ มาตรการต่างๆที่จะคัดกรองนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามายังประเทศของเราเนี่ยตรงนี้เราต้องไม่ละหลวมเราต้องไม่กาดตกเหมือนที่บอกดังนั้นความเข้มงวดและการติดตามนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวอันสำคัญของประเทศของเราไม่ว่าจะเป็นภูเก็ต ไม่ว่าจะเป็นเกาะสมุยกรุงเทพหรือที่ใดๆก็ตามเนี่ยกระบวนการติดตามนักท่องเที่ยวเหล่านี้รวมถึงการรับรองเป็นการเบื้องต้นเพื่อความมั่นใจแก่ประชาชนในท้องที่ที่นักท่องเที่ยวเหล่านั้นเดินทางไปท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ที่รัฐบาล รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องจะต้องคำนึงถึงด้วยเช่นเดียวกันครับ แต่ก็เป็นโอกาสดีในขณะนี้ผมคนหนึ่งเลยครับอยากจะไปเที่ยวมากๆเลย ถูกกักตัวอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหนมาแล้วสามเดือนเต็มๆถ้ามีโอกาส และได้รับทราบข่าวว่าในสถานที่ท่องเที่ยวอันยอดฮิต ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นพัทยาหรือเชียงใหม่เนี่ย ที่พักโรงแรมต่างๆต่างก็แข่งกันลดราคาและก็มีแพ็กเกจต่างๆที่จะมอบให้ เหลือเพียงแต่ว่าจะถึงเวลาเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ดังนั้นตรงนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่ให้พวกเราได้รอ รอเมื่อถึงวันที่เราสามารถไปท่องเที่ยวได้และเราได้มีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวจากประเทศ ซึ่งเราไปทำ Travel Bubble กันไว้เนี่ย ตรงนั้น เศรษฐกิจของบ้านเราก็น่าจะกระเตื้องขึ้นอาจจะทำให้หลายๆคนที่กำลังตกงานอยู่ในขณะนี้ ก็ได้กลับมามีงานทำต่อไป พบกันใหม่ในรายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ